เจริญพรทุกๆคนนะ มาปฏิบัติ ทำความสงบให้กับจิตใจกัน เหมือนเดิมนะทุกครั้งการปฏิบัติ ก็วางใจ นะสบายๆนั่งในท่าที่ นะผ่อนคลาย เราจะเติมความเข้มแข็งให้กับจิตใจกัน ก็อุบายอย่างหนึ่งนะที่อาจารย์เคยนำไป นำปฏิบัติ นะบางคนอาจจะได้ผล การที่เราจะนั่งปฏิบัติในภาคค่ำ นะก็เป็นช่วงเวลาที่ อาจจะยากสำหรับบางคน นะมันใกล้เวลาที่จะหลับนอนเนี่ย แล้วก็ตลอดทั้งวันนะบางทีเราไม่ได้พักผ่อน ร่างกายมันก็จะ อาจจะหมด พลัง แล้วก็ เข้าสู่ความรู้สึกอยากที่จะนอนหลับ แต่แล้ว เราจะไม่ปล่อยให้ร่างกายเรา นะมัน ดึงจิตเรา ไปสู่ความหลับไหล ก็อุบายหนึ่งที่อาจจะทดลองปฏิบัติกันดูนะ ก็ ให้วาง ความรู้สึกนะ ทำความรู้สึก ความสนใจเนี่ย มาอยู่ที่กึ่งกลาง กระหม่อมด้านบนสุด นะด้านบนสุดเลย ตรงที่เรียกว่าขวัญเนี่ย แล้วเราก็ อยู่ตรงจุดนี้สักครู่หนึ่ง แล้วก็สูดลมหายใจเข้าลึกๆนะ ให้เราจินตนาการว่า ขอความสดชื่น ขอพลังสะอาด พลัง พระบารมีธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พลัง แห่งบุญกุศลทั้งหลาย ขอจง มาสู่ร่างกายของเรา มาสู่จิตใจของเรา นะผ่านจุดจุดนี้ ลมหายใจไหลเข้า อัญเชิญ อาราธนาพระบารมีธรรมของพระองค์ เข้ามาสู่ร่างกาย มาสู่จิตใจของเรา หายใจออก แผ่ซ่านความรู้สึกดีๆทั้งหลาย ให้มันทั่วทั้งร่างกาย นะอีกครั้งหนึ่งนะ หายใจเข้า อาราธนาพระบารมีธรรม อาราธนาคุณงามความดีทั้งหลาย ที่อยู่ใน นะอยู่ในอวกาศอยู่ในจักรวาล อยู่ใน ที่ใดก็แล้วแต่ นะเราขออัญเชิญมาสู่ตัวเรา นะใช้การจินตนาการว่ามีพลังงานสะอาด ไหลเข้ามาจาก ข้างนอก ผ่านจุด กึ่งกลางกระหม่อม ลงมาสู่ตัวเรา หายใจออก นะเราก็แผ่ซ่านความรู้สึกดีๆเหล่านั้น ให้มันทั่วทั้งร่างกาย นะพลังงานสะอาดทั้งหลายเนี่ย นะมัน มันมีอยู่นะ จิตใจของพวกเราทั้งหลายนี้ นะก็เป็น นะเป็นธรรมชาติที่ เก็บสะสมพลังงานได้ ร่างกายเรา นะก็เป็นที่อยู่ของจิตใจ นะพลังงานทั้งสะอาด และพลังงานที่ไม่สะอาด ของจิตใจของพวกเรา ก็เก็บอยู่ในร่างกายนี้ เหมือนกัน นะเพราะฉะนั้น พลังงานนะที่ทั้งสะอาดและไม่สะอาดที่อยู่ในร่างกายของเรา ก็เป็นลักษณะหนึ่ง และ บรรยากาศรอบๆตัวเรา นะกว้างไกลออกไป นะในอากาศ ในจักรวาล ในที่ใดๆก็ตาม ก็มีพลังงานอยู่เต็มไปหมดเหมือนกัน อันนี้มันเป็นเรื่องที่ มองไม่เห็นด้วยตาเปล่า นะแต่ว่า สามารถ สัมผัส ระลึกได้ นะสัมผัสได้ นะจะให้ยกตัวอย่างให้เห็น นะเห็นภาพก็เช่น นะเวลาเราไป ในสถานที่ใดๆก็ตาม นะที่มีความ ศักดิ์สิทธิ์ นะ เป็นสถานที่ นะที่มีคน นะไปกราบไหว้ มีคนเข้าไป ทำความสงบของจิต เคยมีครูบาอาจารย์นะได้ไปปฏิบัติ ทำความสงบให้กับจิตในที่นั้นๆนะเช่น ในในโบสถ์ นะอุโบสถของวัดเก่าๆทั้งหลาย หรือที่มันชัดเจนที่สุดเลย นะก็คือณบริเวณ ที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า นะทรง นะเคยเสด็จ นะโดยเฉพาะอย่างยิ่ง นะบริเวณที่พระองค์ ได้ทรงตรัสรู้ธรรมนะ ใต้ต้นศรีมหาโพธิ์นะที่เมืองพุทธคยาเนี่ยประเทศอินเดีย นะที่พระองค์ปรินิพพาน นะที่ที่พระองค์แสดงธรรมจักร นะและอื่นๆอีกหลายที่นะ สถานที่ต่างๆเนี่ยที่เคยมีผู้ปฏิบัติธรรม นะโดยเฉพาะ ผู้ที่ประสบความสำเร็จในการปฏิบัติ นะ ในขณะจิตใด นะที่ท่านได้ปฏิบัติแล้วประสบความสำเร็จ บรรลุธรรมเนี่ย นะจะเป็น เป็นช่วงเวลาที่ จิตของผู้ที่บรรลุธรรมนั้น จะ ปลดปล่อย นะพลัง ของจิตที่มีอานุภาพมาก จิตได้สำรอกกิเลสออกหมดนะออกไปจากจิตใจเนี่ย นะมันจะเป็นจิตที่มีพลังมาก นะเพราะว่าเป็นจิตที่รวมเข้าสู่นะ ถ้าบรรลุขั้นพระอรหันต์เลยเนี่ย นะจิตจะบรรลุถึงฌานที่สี่ แล้วก็ทะลุขึ้นไปถึง ฌาน ขั้นที่เก้าที่เรียกว่า สัญญาเวทยิตนิโรธนะ ในระดับขั้นนั้นเนี่ยนะจิตได้พ้นไปจาก สังสารวัฏนะในช่วงเวลาขณะที่ท่านบรรลุธรรม นะอานุภาพของจิตที่อยู่ในสภาวะนิโรธ นะมันจะเป็นสภาวะที่ นะเหมือนกับว่า นะจิตได้ กว่าที่จิตจะไปสู่สภาวะนิโรธ นะ นะจิตมันจะต้องรวมตัวเข้ามานะรวม พลังงานของจิตทั้งหมดเลยที่มีอยู่ เข้ามาแล้วก็ นะ ถอด ตัวเองถอดตัวจิตนี้ออกไปจากขันธ์ห้า นะการที่ จะมีความสามารถในการถอด ออกไปจากขันธ์ห้านี้ได้เนี่ย นะมันจะต้องเป็นสภาวะที่จิตมีพลังมากๆนะ นะไม่ใช่จะเกิดขึ้นได้ง่ายๆนะเมื่อจิตรวมตัว และถอดออกจากขันธ์ห้าเข้าสู่สภาวะนิโรธแบบนั้น นะแล้วก็เสวยอารมณ์ในสภาวะนิโรธนั้นชั่วขณะหนึ่ง แล้วก็กลับคืนมาสู่ขันธ์ห้าอีกครั้ง นะสภาวะที่กลับคืนมาสู่ขันธ์ห้าอีกครั้งนี้นี่แหละ นะจะเป็นสภาวะที่ นะจิตได้ปลดปล่อยนะพลังงานออกมา มากมาย นะจะ อธิบายได้ยากนะเป็นพลังงานที่ เป็นความบริสุทธิ์ของจิตล้วนๆนะ มีแต่ความสะอาด ความบริสุทธิ์ แล้วก็เต็มไปด้วยพลังที่มหาศาลนะถ้าเทียบกับพลังของจิต ของปุถุชน หรือพลังของจิตของพระอริยบุคคลชั้นต่ำลงมาเนี่ย นะจะแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงนะ นะเพราะฉะนั้นในสถานที่ใดๆก็ตาม นะที่มีพระอรหันต์ได้บรรลุธรรม หรือมีพระอรหันต์ ได้ ปฏิบัติ เข้าสู่สภาวะนิโรธนะโดยเฉพาะถ้าเข้านิโรธสมาบัติ นะนิโรธสมาบัติก็เป็นสภาวะที่ นะพระอรหันต์ทั้งหลาย ท่านได้เข้าไปเสวย นะอารมณ์ของพระนิพพาน อารมณ์แห่งการดับ นะดับ เป็นสภาวะที่จิตหยุดทำงาน นะแล้วก็ถอดออกไปจากขันธ์ห้านี้ มีการหยุดตัวลงของจิต และก็ที่กล่าวไปก็เมื่อท่านกลับคืนมาสู่ขันธ์ห้าอีกครั้ง ก็จะปลดปล่อยพลังงานออกมามากมาย นะสถานที่นั้นๆนะสถานที่ที่ท่านได้เข้าสู่สภาวะนิโรธเนี่ย นะจึงมีการ ปลดปล่อยพลังแห่งความบริสุทธิ์ของจิตออกมานะเต็มไปหมดเลยนะ นะจึงไม่ได้ไม่น่าแปลกใจ แล้วก็หลายคนก็มีประสบการณ์ว่า นะได้ไปที่ประเทศอินเดียนะที่พุทธคยาก็ดี นะหรือในสถานที่อื่นๆก็ตามเนี่ย หลายคนก็จะรู้สึก นะ มีความรู้สึกเองเลยว่า เป็นสถานที่ที่มีความแปลก นะ ทั้งๆที่ผู้คน เยอะแยะมากมาย เสียง คุยกันเสียง สวดมนต์บ้างเสียงคุยบ้าง เสียง บางทีพระทิเบตนะมีการร้องเป็น ดนตรีมีใช้เครื่องประโคมเต็มไปหมดตีกลองอะไรต่างๆแต่ว่า นะไปนั่งสมาธิอยู่ใต้ต้นโพตรงนั้น นะไม่นาน นะจิตก็จะเข้าสู่ความสงบได้อย่างน่าอัศจรรย์นะ สถานที่อื่นๆก็อีกหลายที่นะอย่างที่วัดพระแก้วก็มีนะหรือว่าวัดเก่าแก่ต่างๆที่ นะเคยมีพระปฏิบัติดีปฏิบัติชอบได้เคย นะอาศัยอยู่ ก็จะให้ความรู้สึกคล้ายๆกันนะ คือมีพลังงานบางอย่างเนี่ย นะสนับสนุน ให้ใครก็ตามที่ไปอยู่ในที่นั้นๆนะสามารถ เข้าสู่ความสงบของจิตได้ ไม่ยากนะ นะเพราะว่า นะมัน เป็นกฎของ ธรรมชาติอย่างหนึ่ง คือจิตของพวกเราที่มีพลังงานของเราเนี่ย เราไปอยู่ในที่ใด เราไปอยู่ในสิ่งแวดล้อมแบบไหน พลังงานจิตของเรา นะมันก็จะปรับ นะจูนเข้ากับพลังงานในที่นั้นๆอยู่นะ ก็ นะอย่างพวกเราปฏิบัติที่บ้านของพวกเราเนี่ย ถ้าใครปฏิบัติสม่ำเสมอ นะแล้วก็อยู่ในสถานที่ เดิมๆทุกวันทุกวัน แล้วเราปฏิบัติทำสมาธิ อย่างถูกวิธี แล้วก็รักษาให้สถานที่ที่บ้านเราที่ปฏิบัตินี้เนี่ย นะไม่ถูกรบกวนจาก พลังงานที่มันวุ่นวาย พลังงานแห่งความฟุ้งซ่านต่างๆนะไม่เปิดโทรทัศน์หรือว่าไม่ เปิดวิดีโอเปิดเสียงดนตรีอะไรต่างๆ ที่เข้าไปทำลาย บรรยากาศของสถานที่นั้นๆเนี่ย นะมันก็มีส่วนช่วยนะมีส่วนช่วยทำให้ เวลาเราปฏิบัติ นะนั่งสมาธิเนี่ย นะพลังงานแห่งความสงบที่เราเคยปฏิบัติสะสมมาไว้ นะมันก็อาจจะช่วยนะช่วยให้เราเข้าสู่ความสงบได้ ดีกว่านะดีกว่าไปนั่งอยู่ในที่ที่มี พลังงานที่ไม่สะอาดนะ นะสถานที่ที่มีพลังงาน ไม่สะอาด นะก็คือพลังงานของกิเลสนะ นะเราก็จะนะเห็นได้ว่า สถานที่บางที่นะอย่างเช่น นะพวก ผับมาพวกบาร์พวกที่มีการขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ นะสถานที่ที่มีความวุ่นวายฟุ้งซ่านของกิเลสทั้งหลายเนี่ย นะไม่ว่าจะที่ใดก็ตาม นะมันจะเป็นสถานที่ที่ จิตใจนั้นไม่ค่อย นะไม่ค่อยดีเลย นะคนที่จิตละเอียดนะมีจิต ที่พอจะสัมผัสถึงพลังงานได้เนี่ย ก็จะรู้สึกได้เลยว่า นะไปในบางสถานที่แล้วนะจะรู้สึกถึง นะความบีบคั้น ความรู้สึกว่ามันเป็นสถานที่ที่ไม่น่าอยู่นะ เพราะว่ามันมี พลังงานของกิเลสของ นะของมนุษย์เรานี่แหละนะ ก็ในเมืองใหญ่ๆนะอย่างกรุงเทพนะหรือว่าในพัทยาเนี่ยในสถานเริงรมย์อะไรต่างๆก็จะเป็นสถานที่ที่มีพลังงานแบบนี้อยู่เป็นส่วนใหญ่นะ นะเพราะว่าอะไร นะก็เพราะว่ากฎธรรมชาติมันก็เป็นแบบที่กล่าวไปก็คือ นะจิตใจของคนที่ไปอยู่ในสถานที่นั้นๆนะไปมัวเมาไปลุ่มหลงอยู่กับแหล่งบันเทิงเริงรมย์ทั้งหลาย มันก็ จิตใจมันก็เต็มไปด้วยกิเลสนะ ยิ่งดื่มแอลกอฮอล์นะแล้วก็ปลดปล่อยเป็น นะความมัวเมาความบันเทิงลุ่มหลงไปในเรื่อง เกี่ยวกับเรื่องของกามคุณทั้งหลาย นะมันก็จะย้อมสถานที่นั้น นะย้อมให้พลังงานของสถานที่นั้นๆเป็นไปในลักษณะแบบนั้นนะ ก็พวกเราทั้งหลายก็ มาปฏิบัติกันเนี่ยทุกวันทุกวันสม่ำเสมอแบบนี้ นะสถานที่ที่เราปฏิบัติอยู่ก็จะมี พลังงานสะอาดอยู่ในนั้นนะ เราก็ใช้วิธีนี้อย่างอย่างที่ได้กล่าวไปตอนแรก นั่งหลับตา แล้วก็อัญเชิญ พลังงานของสถานที่นั้นๆนะถ้าเรานั่งอยู่ที่ศูนย์ปฏิบัติธรรม หรือนั่งอยู่ในที่ที่มีพระพุทธรูปอยู่ เราก็ระลึกถึงพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แล้วก็น้อมพระบารมีธรรมของพระองค์ นะเพราะว่าในความเป็นจริงแล้วเนี่ย พลังงานของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านี้มีความมหัศจรรย์ นะเราไม่จำเป็นต้องอยู่ในสถานที่ที่พระองค์เคยเสด็จประทับก็ได้ แค่เราระลึกถึงพระพุทธองค์ แค่เราระลึกถึงพระบารมีธรรม พระมหากรุณาธิคุณ ระลึกด้วยจิตที่เป็นกุศลของเรานี้นี่แหละนะ เราก็สามารถน้อม พระบารมีธรรมนั้นๆพระบริสุทธิคุณ เข้ามาสู่จิตใจของเราได้นะ แต่ตัวเราเองก็ต้องมีนะมีของมีต้นทุนอยู่สักหน่อยเหมือนกัน นะไม่ใช่ว่าจิตของเรานี้เต็มไปด้วยกิเลส จากความวุ่นวายฟุ้งซ่านมากๆเนี่ยบางทีมันก็จะ ระลึกไม่ค่อยได้อยู่เหมือนกัน นะก็ ให้พูดให้เป็นอุบายวิธีสำหรับผู้ใดก็ตามที่ นะปฏิบัติแล้วรู้สึก รู้สึกเหมือนกับว่า เวลาหายใจเข้า ระลึกถึงพระองค์ น้อมอาราธนาบารมีธรรมผ่านจุดกึ่งกลางศีรษะด้านบนลงมาเนี่ย นะแล้วได้ผล นะ ใครทำได้ผลก็ ก็ทำต่อไปนะทดลองทำไป การได้ผลนั้นมันจะรู้สึกได้นะอาจจะเกิดความรู้สึกว่า เกิดปีติขึ้นมานะเกิดความรู้สึกตื่นขึ้นมา มันเหมือนมันมีพลังงานไหลเข้ามาจากกึ่งกลางกระหม่อม แล้วก็แผ่ซ่านไปทั่วร่างกายจริงๆนะ นะแต่ถ้าใครทำแล้วไม่ได้รู้สึกอะไร นะลองหลายครั้งแล้ว รู้สึกไม่ได้รู้สึกอะไรเลยเนี่ยนะก็ไม่ต้องทำก็ได้นะ อ่ะจากนี้ไปใช้เวลาที่เหลืออยู่นะคิดว่าถ้าใครฟังอาตมามาถึงจุดนี้ จิตมีความตื่นอยู่ มีความสงบ แล้วก็ไม่ได้ออกไปคิดวุ่นวายฟุ้งซ่านอะไรมากนัก จิตของพวกเราส่วนใหญ่ ก็จะเข้าสู่ความ สงบในระดับหนึ่งอยู่แล้วนะ เพราะฉะนั้นจากนี้ไป ให้เราอยู่กับลมหายใจสบายๆอยู่กับความรู้สึกของร่างกาย หายใจเข้าก็มีสติรู้ หายใจออกก็มีสติรู้ รู้เฉยๆนั่งดูร่างกายหายใจไป ดูด้วยจิตที่วางเฉยไว้ต่อทุกความรู้สึก นั่งเฉยๆดูเฉยๆแบบนี้ นะมันจะทำให้จิตของเรา ค่อยๆรวมตัวเข้ามา แล้วก็ค่อยๆมีพลังมากขึ้นนะเป็นลำดับลำดับไป นะฝึกปฏิบัติสืบต่อไปจนถึงเวลาที่กำหนดไว้นะนะเจริญพร